สวัสดีนะท่านผู้ชม ก็หลายคนนะฮะ ก็สงสัยเหมือนที่ผมสงสัย แล้วก็ถามคำถามเดียวกันกับที่ผมถามนะฮะ วันนี้เดี๋ยวผมก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะ ทุ่งนานะ ด้านหลังนี้นะทุกท่าน นี่นาแปลงเดียวเนี่ย เนี่ยแปลงเดียวที่ไถเอาไว้เนี่ย ดำมาตั้งหลายวันแล้วไม่เสร็จสักที ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลยนะ ดำมาหลายวันแล้วนะทุกท่าน ยังไม่ได้ครึ่งหนึ่งของแปลงเดียวตรงนี้เลย แต่ถ้าดำทั้งหมดนี่ถึงข้างบนเนี่ย น่าจะเป็นเดือนกว่าจะเสร็จ เป็นเดือน ตอนที่ยังไม่ได้หว่านข้าวเนี่ย ดำนาจากข้างล่างถึงข้างบนเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ 1 เดือนนะ ประมาณ 1 เดือนถึงจะเสร็จ ดำทุกวันทุกวันทุกวันนะฮะ กว่าจะเสร็จประมาณเดือนหนึ่ง แต่ทุกวันเนี้ยพ่อหว่านข้าวด้านบนสองแปลง แล้วก็เหลือไว้ดำนา ดำด้วยมือเนี่ยสองแปลงด้านล่างนะครับ อ่ะ FC ก็คงจะถามแล้วก็สงสัยเหมือนที่ผมสงสัย ทำไมถึงไม่หว่านข้าวเอาเหมือนพี่บ่าว ทำนาวันเดียวเสร็จนะฮะ ทำไมถึงไม่ทำแบบนั้น ทำไมถึงทรมานตัวเอง คือคำถามเยอะมาก FC ก็จะประมาณคนเขาฉลาดทำนาเขาหว่านเอาประมาณนี้ ซึ่งผมก็ถามคำถามนี่แหละกับทางพ่อนะ คือแม่เนี่ย แม่ผมเนี่ยอยากให้หว่าน อยากให้หว่านข้าว แต่ว่าพ่อเนี่ยไม่ยอมหว่านข้าวนะทุกท่านนะ พอแม่เนี่ยบอกกับพ่อไว้แล้วว่าปีนี้แกไม่ค่อยมีแรง แกรู้สึกเหนื่อย แกไม่ไหว ก็เลยอยากให้หว่านข้าว แต่พ่อเนี่ยอยากดำด้วยมือ อ่ะ เพราะอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหตุผล สาเหตุที่ผมก็ได้ถามแบบนี้แหละครับพ่อ พ่อก็เลยตอบว่า สาเหตุที่ไม่ยอมหว่านข้าวทั้งหมดเนี่ย เป็นเพราะว่าสองแปลงเนี่ยกับแปลงข้างบนเนี่ย พ่อใส่ข้าว ข้าวเขาเรียกว่านะ ข้าวหอมมะลิ หรือว่าข้าวเจ้านะทุกท่าน ข้าวหอมมะลิหรือว่าข้าวเจ้า เพราะฉะนั้น พอเรามาดำนาเราจะเปลี่ยนเป็นข้าวยี่ห้ออื่น แต่ก่อนหน้านั้นเราทำนาปรัง ทำนาปรังรถเกี่ยวข้าว มันจะมีเมล็ดข้าวหล่นจากรถเกี่ยวข้าว พอเมล็ดข้าวมันหล่นจากรถเกี่ยวข้าว เมล็ดพันธุ์ตัวนั้นนะมันจะเกิด มันโดนน้ำโดนอะไรมันก็จะเกิด นะฮะ พอมันเกิดปุ๊บมันก็จะผสมกัน เพราะว่าเราเปลี่ยนยี่ห้อข้าวนะ ไม่ได้ใส่ยี่ห้อเดิม ไม่ได้ใส่นาปรังเหมือนเดิม เปลี่ยนยี่ห้อนะ มันจะเกิดแล้วมันจะผสมกัน พอผสมกันแล้วมันจะขายไม่ได้ราคานะครับ มันจะขายไม่ได้ราคา พ่อก็เลยต้องดำด้วยมือ ต้องไถกลบไอ้ตัวนั้นให้มันตาย แล้วก็ดำด้วยมือเอานะ แล้วก็ใส่น้ำเยอะๆแบบนี้ ถ้าจะหว่านเนี่ย ไอ้ตัวนั้นมันก็จะเกิดมาด้วย เพราะว่าหว่านข้าวเนี่ย ระหว่างดำนาแบบนี้เนี่ย หนึ่งก็คือหญ้ามันไม่เกิดนะทุกท่าน หญ้ามันไม่ขึ้นมา เพราะว่าเราบ่มน้ำเอาไว้แบบนี้ มันก็จะเกิดแต่ต้นข้าวนะ แต่ถ้าเราหว่านเนี่ย เราต้องมั่นใจว่าข้าวที่เราหว่านเนี่ยไม่ผสมนะ ไม่ผสมก็คือไม่มีเมล็ดพันธุ์ข้าวอันเดิมนะ ที่มีอยู่แล้วที่เขาทำนาปรังหรืออะไรก็ตามนะ ถ้าสมมุติว่าแปลงนี้ทำนาปรังก็คือเป็นข้าวกินเนาะ ข้าวเหนียว เวลาทำนาปีก็ต้องเป็นข้าวเหนียวเหมือนกัน ผสมกันได้ แต่ว่าขอให้เป็นข้าวเหนียว แต่เนี่ยเขาเปลี่ยนจากข้าวเจ้าเป็น เปลี่ยนจากข้าวเหนียวเป็นข้าวเจ้าเนี่ย มันจะผสมกันเวลาเราหว่านข้าวนะฮะ ไอ้เมล็ดพันธุ์ข้าวที่มันมาจากรถเกี่ยวข้าวที่มันหล่นลงมาเนี่ย มันจะเกิด นี่คือสาเหตุที่ผมถามนะ พอมันเกิดปุ๊บ ถึงเวลาเก็บเกี่ยวมันจะผสมกันแล้วเขาไม่ซื้อนะ เขาไม่ซื้อเลยข้าวที่มันผสมกันน่ะ พ่อค้าโรงสีอ่ะ เขาไม่รับซื้อนะ พ่อเคยหว่านแล้วมันผสมกันแล้วเขาแปลงนี้ทั้งแปลงขายได้แค่ 15,000 แต่ถ้าดำนาเอาเนี่ย มันจะขายได้ประมาณ 50,000 60,000 นะ ถ้าไม่ผสมนะ ถ้าเป็นข้าวแบบสวยๆเลยนะ นี่คือเหตุผลนะฮะ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ใจผม ผมก็อยากให้หว่านนะทุกท่าน เพราะว่ามันเหนื่อยนะฮะ มันเหนื่อยมาก ดำนาน่ะ โคตรเหนื่อยทรมานนะทุกท่าน ปวดหลัง เมื่อวานผมก็ต้องได้กินยา ไม่ทำมันก็ไม่ได้ ก็ไม่มีใครทำนะ ถึงแม้ผมก็ไม่ได้ว่าทำแล้วจะขอเอาข้าวแบ่งเอาไปกิน ไม่ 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 ผมให้พ่อกับแม่เนี่ยเอาไปขายใช้หนี้นะครับ ให้พ่อแม่เนี่ยขายเอาใช้หนี้นะฮะ เพราะว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นหนี้ ธ.ก.ส. อยู่นะ FC ก็น่าจะจำได้เนาะ ตอนนั้นที่ผมทำ YouTube รุ่งๆนะ ผมก็ช่วยใช้หนี้อยู่นะ ผมก็ช่วยตลอดนะช่วงนั้นนะ เพราะฉะนั้นก็หนึ่ง ทำนาเนี่ย นา เดี๋ยวเปรียบเทียบก่อน ทำไม แบบไม่ต้องพูดถึงเรื่องข้าวผสมนะ ทำไมไม่ทำนาแบบพี่บ่าว ทำนาแบบคนฉลาด ก็คือหว่านข้าวเอาเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบข้อแรกที่มันแตกต่างกันชัดเจนเลยก็คือ นาพี่บ่าวเขามีเยอะ ส่วนนาพ่อผมเนี่ยมีน้อยนะทุกท่านนะครับ มีน้อย มีแค่นิดเดียว เทียบไม่ได้กับของพี่บ่าวเลย ของพี่บ่าวเนี่ยมีเกือบ 100 ไร่นะทุกท่าน ของพี่บ่าว นาของพี่บ่าวเนี่ยมีเกือบ 100 ไร่ อันนี้คือแบ่งกันแล้วนะ เขาแบ่งกับพี่ชายแบ่งอะไรกันแล้ว เขาก็ยังเหลือเยอะอยู่นะครับ ส่วนนาของพ่อผมเนี่ยมีแค่นี้นะ มี 10 กว่าไร่นะ มีแค่เนี้ยนะทุกท่าน มันมีน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ย มีน้อย พอนาเรามีน้อย แต่มีหนี้ ต้องใช้หนี้เป็นรายปีอีก เพราะฉะนั้นทำผลผลิตมันต้องได้ แล้วก็ต้องขายได้เงินประมาณ 4-5 หมื่นแต่ละปีพอไปใช้หนี้ ส่วนของพี่บ่าวเนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่าเขามีหนี้มีอะไรไหม แต่ผมดูแล้วเหมือนเขาจะไม่มีหนี้ เพราะแต่ละปีเขาขายข้าวเนี่ย ของว่าง่ายของพี่บ่าวเนี่ย นาพี่บ่าวเขาเยอะ เขาหว่านเอาก็ได้ผลผลิต แต่ถ้าเขาดำเขายิ่งได้ผลผลิตนาของพี่บ่าวน่ะ แต่ของผมเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าหว่านข้าวหมดเลย แล้วหญ้ามันขึ้น คุมหญ้าไม่ได้ มันก็จะ เพราะมันเคยเป็น คุมหญ้าไม่ได้นะครับ จังหวะมันฝนไม่ตกเลย แล้วก็หญ้ามันก็ขึ้นอย่างนี้ แล้วมันคุมหญ้าไม่ได้ มันก็เลยไม่ได้ผลผลิตนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย หนึ่งก็คือที่นามันแตกต่างกันในส่วนของจำนวนนะฮะ ของพี่บ่าวเนี่ยนาเขาเยอะนะ นาเขาเกือบ 100 ไร่นะทุกท่าน ส่วนของผมเนี่ยมันมีแค่ 10 กว่าไร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยต่างกันตรงนี้ เดิมทีแถวนี้เนี่ยเป็นที่ของตายายผมหมดเลยนี่นะ เดิมทีที่ของพี่บ่าวกับที่ของบรรพบุรุษผมนี่ก็พอๆกันเป็น 100 ไร่เหมือนกัน แต่ว่าพอเขาแบ่งแล้วก็คือเหมือนกับว่าพ่อเนี่ยได้มาแค่นิดเดียวนะ ตายายแบ่งให้แค่นิดเดียวไม่ได้ให้เยอะนะ ประมาณนี้นะทุกท่านนะ ประมาณแบบว่ารักลูกไม่เท่ากันอะไรเงี้ย แบ่งไม่ได้เท่ากันนะ ลูกมี อันนี้คือความจริงเนาะ ไม่ได้แบ่งที่เท่ากัน ตายายไม่ได้แบ่งที่ให้พ่อผมเนี่ย เท่าๆกันกับคนอื่นนะ ก็เลยได้น้อยนะทุกท่าน ก็เลยได้แค่แปลงเดียวตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้เป็นพี่สาวซื้อเอาเอง แปลงเดียวจริงๆอ่ะ พ่อซื้อเพิ่มแล้วนะนี่ จริงๆอ่ะ ที่ของพ่อเนี่ยมีไม่กี่ไร่เองนะ มี 4-5 ไร่เอง อันนี้ซื้อเพิ่มนะทุกท่าน ซื้อเพิ่มกับญาติพี่น้องนะ มันก็เลยได้เยอะเท่านี้ แล้วก็ตรงนี้ก็ พ่อช่วยพี่สาวอะไรซื้ออะไรยังไง ผมก็ไม่รู้นะ ที่เป็นหนี้อยู่ทุกวันเนี่ยนะ ที่เป็นหนี้อยู่ทุกวันนี่แหละนะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะทุกท่านนะ ถ้ามีเงินผมก็อยากจะช่วยใช้อยู่นะ ตอนที่ผมทำงานมีเงินผมก็ช่วยอยู่นะทุกท่าน แต่ตอนนี้เราไม่ได้มีรายได้อะไรมากมายนะ เพราะฉะนั้นนี่แหละคือความจำเป็นที่เขาต้องดำนานะครับ ซึ่งปีหน้าไม่รู้ว่าเป็นไปได้ ผมก็อยากให้หว่านข้าวเอา เพราะว่าผมก็ทำไม่ไหวเหมือนกัน ผมเนี่ยไม่คิดอยากจะทำนา ต่อให้พ่อแบ่งที่แบ่งอะไรให้แล้ว ผมก็ไม่ได้ทำนะทุกท่าน นาถ้าแบ่งอะไรให้ ผมก็คงจะให้คนอื่นทำ แล้วก็อาศัยเก็บค่าไอ้นี่เอา ค่าทำที่ของเราเอานะครับ เหมือนบางเจ้าเขามีนาเขาก็ไม่ทำนา เขาก็ให้คนอื่นทำ แล้วเขาก็แบ่งข้าวให้ปีละ 5 กระสอบ 10 กระสอบ ค่าที่ดินนะ ประมาณนั้นนะ ถ้าเป็นผมนะ ในกรณีที่ผมไม่ได้มีหนี้นะ FC เข้าใจไหม ผมไม่มีหนี้รายปี ไม่มีหนี้รายเดือน ไม่ได้ผ่อนรถ ไม่ได้ผ่อนอะไรนะครับ มันก็เลย ส่วนพ่อเนี่ย พ่อผ่อนทั้งมอไซค์ มีทั้งหนี้รายปีนะครับ มันก็เลยเปรียบเทียบกับของพี่บ่าวไม่ได้ ของพี่บ่าวเขาไม่ได้มีหนี้รายปีนะ เขาไม่ได้ผ่อนรถนะฮะ ส่วนพ่อเนี่ยต้องส่งหนี้รายปี ส่งงวดรถ แล้วก็ส่งค่าปุ๋ยรายปี ปุ๋ยก็เซ็นเอานะ อันนี้ปุ๋ยที่ใส่ข้าวใส่อะไร พ่อก็ไปเซ็นเอา พอเซ็นเอา พอได้ผลผลิตนะ เก็บเกี่ยวผลผลิต ก็ต้องไปใช้หนี้ค่าปุ๋ย 30,000 40,000 ในแต่ละปี หนี้ ธ.ก.ส. อีก 4-5 หมื่นนะ งวดรถแต่ละเดือนอีก นี่แหละนะครับทุกท่าน มันก็เลย นี่แหละสาเหตุที่ผมไม่อยากเป็นหนี้ เพราะเป็นหนี้แล้วมันต้องได้ มันต้องหาเงินได้อะไรแบบนี้นะ นึกออกไหมนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะท่าน ก็ไม่ได้อยากให้พ่อแม่เป็นหนี้นะ แต่ว่าถ้าหนี้ตัวนี้หมด แกก็ไปเอามาใหม่อีกนะ <laughs> ก็ไม่รู้จะว่ายังไงนะ ก็ดูดูกันไปฮะ ช่วยกันไปเท่าที่ช่วยได้นั่นแหละนะทุกท่าน ถ้าแกไม่มีหนี้แกอยู่ไม่ได้ แกต้องมีหนี้ตลอดนะ เดี๋ยวถ้าแกหนี้ตัวนั้นหมด แกก็ไปออก ก็ไปเอามาใหม่ แล้วก็ไปทำโน่นทำนี่อีกเหมือนเดิมนะ เหมือนตอนนั้น แกก็ไปกู้หนี้ยืมสินซื้อรถกระบะคันนั้นแหละ ให้หลาน ซื้อรถกระบะเอาไว้ให้หลานก็เป็นหนี้เป็นสิน พอรถกระบะหมดแกก็ไปกู้หนี้ยืมสิน เดี๋ยวก็ซื้อที่ซื้อโน่นซื้อนี่อีก ก็เป็นหนี้ไปเรื่อยๆ อีกนะ ผมก็ไม่รู้จะว่ายังไง ผมเนี่ยไม่ได้ชอบเป็นหนี้นะท่าน ไม่งั้นผมก็เป็นแล้วหนี้นะ ใครขายที่ขายอะไร ถ้าผมมีเงินผมก็ซื้อสดไปเลย ผมไม่ได้ไปกู้ ธ.ก.ส. ธ.ก.ส. อะไรนะ อ่ะ อันนี้ก็อธิบายให้ฟังนะทุกท่าน เผื่อ FC บางท่านไม่เข้าใจ บางทีผมเองผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน <laughs> มันปวดหลังนะ เราก็ไม่ได้บ่นอะไรหรอก เราก็ช่วยเหมือนเดิมนั่นแหละนะครับ พ่อแม่นะทุกท่าน ถ้าไม่ช่วยพ่อแม่แล้วมันจะไปช่วยใครล่ะ ก็ช่วยดำนั่นแหละ ดำเสร็จแล้วเก็บผลผลิตผมก็ไม่เอากับแกหรอก ให้แกเอาไปใช้หนี้เถอะ เพราะว่าผมเนี่ยพอมีรายได้จาก YouTube หากิน เป็นเงินเดือน YouTube ซื้อข้าวสารเอาได้อยู่นะ ไม่ถึงขั้นว่าต้องไปทำนาทำไร่นะครับ มันทำนาทำไร่เนี่ยมันลำบาก แต่ถ้าทำเหมือนของพี่บ่าวน่ะ ง่ายนะ มีนาเยอะ ไม่มีหนี้ อยู่สบาย ทำได้ผลผลิตแต่ละปีเขาก็ฝากธนาคารเอาไว้อย่างเดียว ไม่ได้ไปใช้หนี้นะ ได้ปีละ 300,000 400,000 นะ เขาก็ฝากเอาไว้ประมาณนี้ ทำนาเนี่ย ถ้าไม่มีหนี้ไม่มีสินน่ะ พอมีเงินเก็บนะ ปีหนึ่งก็ 2-3 แสนได้อยู่ ถ้ามีนาเป็น 100 ไร่นะ ถ้ามีนาเป็น 100 ไร่นะครับ ได้อยู่ แต่ถ้ามีนาเท่านี้เนี่ย มันก็ไม่ได้พอได้เยอะหรอก ได้ 4-5 หมื่นเท่านี้แหละ แต่ละปี ได้ 40,000 30,000 40,000 ประมาณนี้แหละ พอได้ใช้หนี้นะ แต่ถ้าผมทำนะ ผมไม่ทำใช้หนี้หรอก ถ้าอยากซื้อปุ๋ยก็ซื้อสดไปเลยนะฮะ นี่แหละนะครับ มันถึงต้องได้ดำนานะท่าน เพราะว่าผลผลิตมันต้องได้ ถ้าเราไม่ดำนา หว่านข้าวเอา ไม่รู้ว่าหญ้ามันจะขึ้นไหม หรือจะคุมหญ้าได้ไหม เพราะว่าพ่อเคยหว่านแล้วตรงนี้เนี่ย ปีไหนไม่รู้ว่าแกหว่านแล้วแกไม่ได้ แกขายไม่ได้ เขาไม่ซื้อ ข้าวมันผสม จ้างรถเกี่ยวข้าวมาแล้ว เมล็ดมันร่วง แล้วมันมาเกิดพร้อมกันกับไอ้ข้าวที่เราหว่าน มันโดนน้ำแล้วมันเกิดพร้อมกัน มันก็เลยผสมกันมั่วไปหมดเลย นั่นแหละ ก็เลยต้องทำแบบนี้นะ ก็ถึงบางอ้อเลยเนาะ เล่าสู่กันฟังนะครับ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ